กูชุบเองกูชุบกูชุบ
จะเม้มทำเหี้ยอะไร ควาย
ไปพูดพ่อมึงตลอดเวลา คุยอะไรเหยินไอ้แม่เย็ดมาเด็กโต๊ดแม่มึงอ่ะมีไม้เล่นตีน แม่มึงหนีควาย นี่ไงสมาธิสั้นไง
ตาย
อะไรยัง อันเนี้ยตาย ไอ้ควาย มั่นใจอะไรมากๆส่วนมากจะโดนกูอ่ะ
ผมบอกกับเธอผมฆ่าไม่ตายเหมือนมีวิชามารสาบานกันได้ว่าจะไม่เหลือดีในวันวานและทรงอย่างผมไม่ค่อยดูดีแถมยังเหมือนคนพาลแถมยังทำตัวผิดแบบไม่ค่อยเหมือนใครเหมือนมีวิชามารนะไม่ใช่อันธพาลนะผมมันแค่แรปเปอร์ก็แค่ทำเพลงอยู่กับน้องผมไม่ได้เป็นแก๊งสเตอร์ในทุกๆวันหากันแต่เงินในเบียร์ chaser Still in the trap and get active feel like a shooter
ประวัติของผมไม่ได้สะอาดถ้าหากคุณลองไปเช็คมันไม่ได้รวยหรือไม่ได้หล่อมันคอไม่ได้มีเพชรเป็นคนไม่ดีเคยมีประวัติเธอบอกเธอเลยไม่เก็ตหรือความจริงคือมันเป็นว่าผมไม่หล่อหน้าตาไม่ตรงสเปคไอ้คนอย่างผมจะบอกให้ตายยังไงก็เลี้ยงไม่โตไอ้คนอย่างผมจะบอกให้ตายยังไงก็คงต้องโดนแต่ความรู้สึกกูเหมือนจะตายถ้าหากกูอยู่ alone แต่เธอเดินมาขโมยหัวใจผมไปเหมือนกับโจร
คนสวยเธอเป็นต่อมันเลยเป็นสาเหตุที่ผมอยากรักดูบอกกับผัวกับเธอถ้าไม่พอใจเราเข้ามาซัดดูรู้ว่าผมมันร้ายแต่คงไม่ร้ายถ้าคืนนี้มีอยู่แบม ready เจอแล้วบอกกับเธอไม่ต้องมาเช็คกูเธอไม่เคยรักกูเธอแค่รู้สึกบางทีเธอทำแบบนี้ผมไม่รู้แล้วว่าไหนคือรักที่ดีผมอาจเป็นไปผมอาจเป็นใจเรื่องกลัวมันไปทุกทีไม่เอาแล้วรักไม่เอาแล้วแฟนผมว่าคุณพอสักที
เธอบอกว่ารักแค่ทำให้ดูทำไมต้อง show me love เอาจริงตัวผมก็ไม่ได้ฟูแต่ที่กูทำเพราะ love มันเป็นเพราะ you เธอเองก็รู้ว่าเป็นคนทำผมเพ้อแต่ทุกปัญหากูพอจะซัก you know yeah I'm a dog
รถพังก็ลงเดี๋ยวตูด
ตัวไหมไอสัตว์ ทีละตัวมากูขอมา ขอทีละตัวไหมมึงเอา
อะไร มึงตายแล้ว